เดี๋ยวเรามาชมอาการคลัตช์กันคันนี้สามร้อยอ่ะมาสตาร์ทรถเลยอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยอ่ะไปเลยครับโอเคอ่ะตัวนี้ก็ติดตั้งกันสั่นเรียบร้อยแล้วอ่ะค่อยๆขึ้นขึ้นเลยครับปกติเลยอ่ะถอยหลังนิดนึงถอยอีกรอบนึงอันนี้หายแล้วนะฮะอ่ะอ่ะไปต่อโอเคเรียบร้อยครับคันนี้ก็เป็น Forza สามร้อยปีสิบแปดตัวสามร้อยนะครับเปลี่ยนผ้าคลัตช์ทองแดงคาร์บอนมายาวนะหน้าเงาแวบเลยอย่างที่ในคลิปแรกนะอันนี้มาถ่ายให้ดูรื้อออกมาแล้วลูกค้าใส่คลัตช์คาร์บอนมาดูรอบๆเลยมันจะเงานะลูกค้าบอกว่าแก้เท่าไหร่ไม่หายแล้วหนักมากอย่างฟังเสียงในคลิปแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะลองใส่เจ้าอุปกรณ์ป้องกันการสั่นดูว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูครับเลยนะคันนี้ลูกค้าลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ่อติดตั้งตัวป้องกันการสั่นตัวสามร้อยปีสิบแปดไปคุยกับเจ้าของเขาเลยนะครับขออนุญาตเห็นหน้าเนาะเป็นไงบ้างครับติดตั้งไปแล้วพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าครับ โอ้โห
<laughs> ใจเย็นก่อนที่ติดตั้งเนี่ยมันมีปัญหายังไงครับ
คือออกตัวนะครับ ตอนออกตัวนี้เรียกว่า อย่าเรียกว่าสั่นฮะ เรียกว่ากระพือเลยดีกว่า
เออ โคตรสั่นเลยโคตรกระพือเลย
ใช่ครับ ตามในคลิปเลยฮะที่พี่กิ้งถ่ายไว้ตามนั้นเลยครับอาการรถผมเป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้ว
ครับ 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 ครับ
ขับจนเป็นเรื่องปกติ
แล้วไปแก้ไขอะไรมาบ้างดีวะ
ก็เปลี่ยนคลัตช์ทองแดง
อ่าครับ
แล้วก็กลับเดิม
ครับ
แล้วก็มาคาร์บอน
ครับ
สามชุดครับ
สามจุด
แล้ว
แล้วไปไปมาไงไม่หายล้างชุดข้างก็ไม่หาย
ไม่หาย ไม่ดีขึ้นแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วเสร็จแล้วมาติดตั้งเจ้าอุปกรณ์ป้องกันการสั่นที่จดอนุสิทธิบัตรแล้วไปลองแล้วเป็นไง
ใช่ครับ โอ้โห ออกตัวนี่นุ่มมากเลย คนละเรื่องเลยอะครับ
พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
โอ้โห ดีจริงของดี
แล้วบอกว่าซ้อนสองแล้วอาการหนักกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้โหซ้อนสองนี่ โอ้โห เรียกว่าเหมือนเรือเครื่องออกตัวครับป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 ับอย่างนี้เลย
โอเคแล้วเสร็จแล้วช่างกิ้งซ้อนท้ายแล้วไปใช้คันเร่งดูอะไรดูเป็นไงบ้างอารมณ์
smooth นิ่ม นุ่ม
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ
ดีกว่าเดิม เอาให้ผมนี้ผมให้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือหายเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องลองลองดู
โอเค ลองใช้งานเนาะ
ระยะยาว สามเดือนตามที่พี่กิ้งรับประกันไว้
อ่ารับประกันไว้ถ้าไม่หายพี่กิ้งขอคืนนะ
ครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับที่ขออนุญาตได้เห็นหน้านะครับก็คันนี้
ครับ ครับ
Forza สามร้อยปีสิบแปดแก้เท่าไหร่ไม่หายโคตรก็เรียกว่าโคตรละสั่นเลยดีกว่านะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าไปใช้งานเลยขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับคุณครับ